มาสู่เรื่องราวของกีฬากันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะรู้จักไหมคุณเปิ้ลนาครนะคนนี้ก็เป็นดาราที่ว่าชอบช่วยเหลือสังคมเช่นเดียวกันนะแล้วก็
อ่า ครับ
มีหัวจิตหัวใจที่ว่ารักการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีค่ะแรกแต่ว่าค่ะคุณเปิ้ลนาครศิลาชัยค่ะก็เป็นทางดาราเป็นพิธีกรได้ลงแข่งขันนะคะเจ็ตสกีโปรทัวร์2022 สนามซ่องบนเกาะสมุยค่ะปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุค่ะเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะได้รับบาดเจ็บซี่โครงหักต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ICU ค่ะ8 พฤษภาคม 2565 ค่ะที่บริเวณชายหาดชะเวงอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสนิทวรปัญญานะคะท่านก็เป็นนายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็รวมกันเปิดการแข่งขันเจ็ตสกีโปรทัวร์ 2022 สนามที่2แล้วค่ะที่เกาะสมุยนะคะเพื่อเป็นการเก็บคะแนนคัดนักกีฬาไปแข่งขันเจ็ตสกีระดับโลกโดยบรรยากาศเนี่ยก็เป็นด้วยความคึกคักค่ะมีกองเชียร์เข้าร่วมชมมากมายเลยค่ะ
อืม โดยเกมการแข่งขันนะครับที่นักกีฬาต้องเจออุปสรรคก็คือนี่แหละที่เห็นในภาพครับ
คลื่นลมนะ
คลื่นลมมันแรงนะครับทำให้นักกีฬาเจ็ตสกีได้รับบาดเจ็บหนึ่งในนั้นคือเปิ้ลนาครศิลาชัยนี่แหละครับ
ค่ะ
ที่ร่วมลงแข่งขันในรุ่นเจ็ตสกีหนังอาชีพ 1,100 ซีซีแต่งเครื่องยนต์นะครับโดยระหว่างการแข่งขันเปิ้ลนาครเนี่ยได้หักลบนะครับก่อนจะพุ่งชนคู่แข่งขันทำให้เจ็ตสกีของเปิ้ลนาครพุ่งเข้าไปชนเสาเล็กนะของหอควบคุมการแข่งขันโดยควบคุมการแข่งขันในจมลงเล่เลยนะครับนี่ไหมนะครับนะ
ค่ะ ขนาดนั้นเลยนะ
แล้วก็เปิ้ลนี่ก็ตกลงจากเจ็ตสกีได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่รีบนำส่งขึ้นควังนะครับนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยแล้วก็ทีมแพทย์ได้เข้าให้การตรวจอาการพบซี่โครงขวาหักนะครับนำส่งโรงพยาบาลเข้าห้อง
ค่ะ
ICU ล่าสุดข่าวแจ้งว่าอาการปลอดภัยแล้วนะครับนะแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นวันแรกของการเปิดการแข่งขันเลยเมื่อวันที่
ค่ะ
7 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะก็ค่อยให้เร็วๆนะคะคนมันรักกันนะเหมือนคนแข่งโบนนั้น
ครับ
ดูคักมังพลิกมังแต่ก็ยังกลับไปแข่งค่ะ
อย่างไปแข่งกันแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้คุณเปิ้ลนาครแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ